อ่ะ
อ่ะพี่แชมป์ขาอัปเดตนิดนึงตอนนี้ เรื่องการเป็นครูสอนดำน้ำตอนนี้เรื่องราวมันยังยังยังไงอยู่คะยังเป็นอยู่ไหมหรือยังไงเพราะมันเงียบเงียบ
อ่าก็ช่วงนี้ถ่ายละครเยอะครับพี่เกือบทุกวันเลยก็เลยแบบไม่ค่อยได้สอนครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปดำน้ำเลยครับเพราะว่าเวลาดำน้ำเนี่ยมันเดินทางไกลอ่ะ
เราไปหลายวัน
ใช่มันต้องหลายวันใช่ครับผม
จริงๆพอพอไม่ได้ไปสอนอย่างเงี้ยพวกแบบลูกศิษย์หรืออะไรอย่างงี้หายบ้างไหมคะ
เออก็มีถามถามมาครับผมแต่ว่าผมก็มีครูอีกคนนึงที่แบบคอยสอนแทนอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่
ตัวแชมป์เองกลัวลืมวิชาไหมแบบพอแบบไม่ได้ไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีบ้างนะแบบบางทีพอไม่ได้สอนนานแล้วไปสอนใช่ไหมมันก็มีบางลืมลืมบางจุด
อืม
ลืมบางจุดที่แบบ ที่มันต้องแก้ปัญหาให้ให้ลูกศิษย์อะอ่าแต่เราก็มีครูที่สอนประจำที่เราปรึกษาอยู่ครับผมใช่ใช่
อืม อืม
อืมมีลูกศิษย์เรียกร้องไหมว่าอยากเรียนกับครูแชมป์อย่างเงี้ยค่ะ
มีมีเรียนไหมครับ
มันแชมป์รู้เลยไม่ได้อยากเรียน
นี่คือมันถามเพื่อล่อใช่ปะ
เออก็มีใช่ไหมคะ
มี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 ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมเยอะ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 มากเลยครับผมใช่ใช่
อืมไม่ใจอ่อนให้ลูกศิษย์บ้างเหรอครับแบบว่า
คือก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แน่นจริงๆแน่นจริงๆครับผมเกือบทุกวันเลยใช่ครับ
อืม จะมีจัดคลาสพิเศษไหมครับแบบว่าเอ่อให้ลูกศิษย์แบบที่แบบเรียกร้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออน่าจะถ้าเรียกร้องมาเยอะๆก็อาจจะก็จะน่าจะมีครับผมเดี๋ยวอาจจะมีจัดคลาสแล้วก็แบบเป็นผมสอนคนนึงแล้วก็มีคุณครูคอยมาช่วยประกบด้วยอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของคลาสเรียนครับผม
อืม
ลูกศิษย์นี่คืออยู่ในช่วงอายุไหนครับก็คือทุกวัยเลย
นั่นไงถามงี้ตอบยากแล้ว
อุ๊ยเรียบร้อย
เนี่ยครับลูกศิษย์เดินมาเมื่อกี้
เรียบร้อย ทำความ
เออผมผมร่วมทำกับกับเพื่อนอีกคนนึงครับผมใช่ใช่ครับผม
แต่ทีนี้มันมันจะไม่กระทบใช่ไหมเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าอีกคนนึงจะทำงานหนักไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับเพราะว่าเราเราตกลงกันว่าเราคนนึงจะทำอะไรอีกคนนึงจะทำอะไรเราจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจน
อืม
ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งในส่วนของแชมป์ก็อาจจะเป็นการ พี อาร์ ให้คนรู้จัก
อ่าผมก็อาจจะเป็นแบบ พี อาร์ ด้วยช่วยสอนบางครั้งแต่ว่าทางหนักจะเป็นครูอีกคนนึงมากกว่าเพราะว่าเขาจะสอนประจำเขาจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่า
อืม
ครับผม
แต่มั่นใจว่าจะไม่มีผลต่อการที่แบบเอ่อทำธุรกิจร่วมร่วมกับเพื่อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ไม่มีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยถ้าเราคุยกันให้ให้เคลียร์แต่แรกเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเวลามากนะแต่เราช่วยส่วนนี้ส่วนนี้ได้นะ
อืม
นายก็ทำส่วนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างเคลียร์นะครับผม
อืมอย่างช่วงนี้ก็คือประเทศเริ่มที่จะเปิดแล้วนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเข้ามาไทยเยอะแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าตัวแชมป์เนี่ยต้องแบบจัดตารางเวลาเพื่อที่จะแบบไปโฟกัสตรงนี้ให้มันเยอะมากกว่าเดิมไหมครับ
เนี่ยอันเนี้ยคือล่อตาล่อใจมากเลยอะคือพอพอประเทศเปิดใช่ป่ะเราก็แบบอยากไปนู่นไปนี่นะทั้งทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศอ่ะก็ต้องแบบ
เออเออ
จัดตารางตัวเองนิดนึงว่าจะแบ่งเวลาไปทำงานของตัวเองเท่านี้
อืม
ไปกองเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่หลักๆเลยคือผมก็ยังชอบการเล่นละครอยู่นะครับ
อืม
ใช่ก็ยังแบบเวทเวลาให้กับการเล่นละครเป็นหลักอยู่ครับ อะไรนะ
<laughs> ตอนนี้ละครรุมหนักขนาดไหนครับกี่เรื่องครับ
ตอนนี้ก็มีถ่ายอยู่สามเรื่องครับผมครับผมก็มีเรื่องนึงยังเปิดเผยไม่ได้ครับผมแต่ใกล้ปิดกล้องแล้วแล้วก็มีอุบัติรักเกาะสวรรค์นะครับแล้วก็มีเจ้าสาวบ้านไร่ช่องสามหมดเลยครับ
อืม ก็ก็คือตอนนี้เจ็ดวันทุ่มให้กับงานละครอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้เจ็ดวันเลยเหรอ
เจ็ดวันเลยแต่ว่าก็ยังมีวันว่างนะครับผม
อืม
ยังมีวันว่างที่รับงานได้อยู่
งานอีเวนต์ได้
ยังยังได้ยังได้อยู่
<laughs>
มีเวลาทุ่มให้สาวๆบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
อืม
มีทุ่มให้สาวๆบ้างไหมคะ
โหน้อยมากน้อยมากเลย
แล้วต้นเร็ว
อืมยังไงครับช่วงนี้แบบหัวใจมันเป็นยังไงครับไม่ มันว่างหรือไม่ว่าง
โหมันน้อยมันน้อยมากเลยจริงๆช่วงนี้ผมกลับบ้านบ่อยด้วยแบ่งเวลากลับบ้านด้วยแล้วก็คิดเรื่องทำอะไรของตัวเองด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ทำงานละครอีกครับแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วอะ
อืมคือไม่อยากโฟกัสเรื่องของสาวเลย
อืม
คือ มันก็มีเหงาบ้างพี่ตรงๆคือมันก็มีเหงาบ้างแต่ว่าพอมันมีเรื่องอื่นเข้ามาให้ทำอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นเลยจริงๆเลย
อืมสิ่งที่เราโฟกัสตอนนี้ก็คืองานกับครอบครัวใช่ไหมคะ
อืม
ครอบครัวงานแล้วก็เงิน
ก็คือครอบครอบคือคือครอบครัวมาที่หนึ่งเลย
อ่าชัดเลยสามอย่าง ใช่ใช่คือล่าสุดอ่ะคุณยายผมผมมียายสองคนคุณยายผมเพิ่งเสียไปคนหนึ่งครับผมเพราะผมรู้สึกรู้สึกว่า
อืม อืม
เออ คือคุณยายผมมาสุขภาพดีมากทุกอย่างแล้วอยู่ๆคือบท จะเสียก็คือเหมือนกับเครื่องดับเลยผมก็เลยรู้สึกว่า
ชัตดาวน์ไปเลย
ชีวิตคนเราไม่แน่นอนแล้วพ่อแม่ผมก็แก่แล้วยายผมก็แก่แล้วอะถ้าผมมีเวลาให้ครอบครัวได้อะผมก็แบบอยากทุ่มให้เต็มที่ก่อน
อืม
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
อืมอืมอันนี้เขาอยู่กรุงเทพด้วยกันหมดเลยปะคะหรือว่า
อยู่ระนองครับ
อ๋อจะจะมีการแบบย้ายมาไหมเหมือนแบบเออเอามาอยู่กรุงเทพด้วยกันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไกลครับ
เคยเคยคุยกันเหมือนกันแต่ว่าคือมันกับเขาอยู่ต่างจังหวัดมาทั้งชีวิตอะครับอืมแล้วพอมาอยู่กรุงเทพเขาก็ไม่ชิน
อืม อืม
มาหาอยู่หาหมอแป๊บนึงเขาก็แบบ หาเรื่องอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อืม
แต่เราก็คือมีเวลาว่าง
ก็
แม้จะมากจะน้อยแค่ไหนก็จะบินไปหาครอบครัว
คือนั่งรถทัวร์กลับ
จริงเหรอ
หรอ
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่า
ปักปัก
บางทีเราถ่ายละครทั้งวันใช่ไหมแล้วมันมีเวลาแค่กลางคืนในการเดินทางซึ่งเครื่องบินมันไม่สามารถบินตอนเที่ยงคืนได้ไฟล์บินจังหวัดบ้านผมอะที่ระนองผมก็นั่งรถทัวร์กลับไปถึงบ้านเช้า
อืม อืม
อยู่บ้านวันสองวัน แล้วก็นั่งรถทัวร์กลางคืนกลับมา
อืม
วันต่อมาก็มาทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอยู่บ้านเป็นการพักผ่อนไป
อ่าอ่า
ครับ
อาศัยความสะดวกใช่ไหมคะหรือยังไง
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ที่บ้านไม่ถามหาลูก
ที่บ้านไม่หา
ยาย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 ก็มีถาม
สะใภ้เหรอฮะเออเมื่อไหร่แม่จะได้อุ้มหลานเลย
แบบยายยายผมแก่แล้วยายก็บอกไม่พาแฟนมาบ้านมั้งเออเออ
เออ แล้วเราตอบอะไร
อันนี้รอลุ้นอยู่
เออ
<laughs> ผมบอกโหทำงานขนาดนี้ยังไม่มีไหมเออก็หมายถึงแบบทำงานเยอะขนาดนี้แบบยังยังไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ แต่ไม่ได้ปิดยายใช่ไหมคะอันนี้พูดเรื่องจริงกับยายเนาะ
เออก็เล่าให้ฟังทุกเรื่องครับไปหลอกถามยายได้เลยถ้าเจอยาย
เออ <laughs> อาจารย์ไม่ขออัปเดตเรื่องของคุณพ่อนิดนึงเหมือนก่อนหน้านี้เราออกมาเรียกร้องในเรื่องของที่แบบ
อืม
<laughs> อ่าใช่
เรื่องพ่อเราอย่างเงี้ยตอนตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วครับแชมป์
เอาเรื่องสุขภาพก่อนตอนนี้คุณพ่อก็ถามว่าเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
อ่า อืม
เส้นประสาทโดนทำลายไปแล้วครับส่วนเรื่องคดีความตอนนี้คดีอาญาจบไปแล้วครับผมก็เหลือฟ้องคดีแพ่งต่อ
อืม อืม
ใช่ใช่
ก็คือตอนนี้เดินหน้าฟ้อง
ใช่ก็คือเดินหน้าสู้คดีแพ่งต่อเต็มที่ครับผมเดินหน้าฟ้องต่อ
อืม
ครับผม คดีอาญาคือศาลตัดสินไปแล้วครับผม
ว่าเราเราเป็นฝ่ายชนะ
เราเราเป็นฝ่ายเราเป็นฝ่าย
เออก็ตัดสินมา เรียกว่าชนะไหมก็เรียกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงครับผมแต่ว่าเราก็สามารถฟ้องคดีแพ่งต่อได้ครับผม
อืม
อืม
อืมขออนุญาตนะคือตอนนี้คุณพ่อก็คือ
อยู่ที่
นอน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นอนคือสามารถเดินได้ครับเดินได้แต่ใช้ไม้เท้าตลอดใช่ไม่สามารถเดินแบบเดินเองได้
เดินได้ เดินปกติได้
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ยังทำกายภาพทุกวัน
อืม
อืม
ครับผม
โอกาสที่จะกลับมาหายร้อยเปอร์เซ็นต์มันมัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่าคือเส้นประสาทโดนทำลายไปแล้วครับผม
อืมอืม
อืม
ครับผม
จริงได้คุยกับคุณพ่อไหมเรื่องเรื่องแบบการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยครับคุยครับก็
เออ คุณพ่อเขาเห็นไปในทางเดียวกันกับเราป่ะคะ
เขาเครียดนะเขาเครียดเขาเครียดเหมือนกันคือคือเขาก็แก่แล้วพ่อผมเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามแล้วครับเขาก็อยากใช้ชีวิตสงบ แต่คือเราก็
อืม
เราคุยกันว่าแต่เราสู้มาแล้วพ่อเราสู้มาแล้วเราก็อยากสู้ให้ถึงที่สุดคุณพ่อก็บอกว่าอืมในในเมื่อแบบ ลูกๆลูกๆหรือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราสู้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันให้สุดครับผม
อืม
ค่าใช้จ่ายอันนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่คุณพ่อนอนนอนโรงพยาบาลมาทั้งหมดคือคือทางผม
เป็นคน
เป็นคนเป็นคนจ่ายทั้งหมดตอนนี้เป็นผมรับผิดชอบทั้งหมด
รับผิดชอบทั้งหมด อืมก็คือไร้การเยียวยาหรือไร้การรับผิดชอบจากคู่กรณีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เออก็ ก็ก็มี มันมีเกี่ยวกับศาลเข้ามาบางส่วนครับแต่เบื้องต้นน่ะที่ที่ผมจ่ายไปค่ารักษาพยาบาลก็คือตอนนี้เป็นผมหมดเลย
อืม
ใช่ใช่
แต่ยังไงก็แชมป์ก็จะยืนยันต้องมีนัดเจอกันอะไรอีกเมื่อไหร่ไหมครับ
ก็มีคดีแพ่งครับผม
อืม
ครับผมใช่ใช่
อันนี้ขึ้นขึ้นศาลเมื่อไหร่เขาได้นัดอะไรอย่างงี้แล้วหรือยังอะ
อีกประมาณน่าจะ สามสี่เดือนเนี่ยแหละครับผม
อืม
อืม
ใช่
เราก็ยืนเรามี ความหวังใน คดีนี้ยังไงบ้าง
มีความหวังครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทางเราก็ค่อนข้างมั่นใจในหลักฐานนะครับผมใช่ก็เดินหน้าสู้เต็มที่ครับผมพอเราสู้เราก็ต้องมีความหวังว่าเราจะแบบ
อืม อืม
มันจะสำเร็จตามที่เราต้องการตามที่เราหวังไว้ครับผม
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
กลัวแชมป์ร้องไห้